บทเรียนการเทรดที่ทำให้มื้อค่ำวันคริสต์มาสราคาสูงถึง 4 ล้านบาท สู่การเป็นเทรดเดอร์ และเป็นเจ้าของหนังสือ Bestseller Best Loser Win วันนี้พบกับ Tom Haaugard ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAT Inspire นะครับ เอาเทรดเดอร์รอบโลก มาสรุปย่อยง่ายๆ ให้เพื่อนๆฟังเพื่อ Inspire การเทรดกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับเรามาพบกับเจ้าของหนังสือ Bestseller Best Loser Wins ชื่อของเขาคือคุณ Tom Haaugard นะครับ ชื่อหนังสือของเขาก็คือผู้แพ้ที่เก่งที่สุดนั่นแหละคือผู้ชนะในที่สุดนั่นเอง ถ้าแปลเป็นไทยมันก็แพ้ให้เป็นแพ้ให้เก่ง เพื่อสู่การเป็นผู้ชนะในระยะยาวนั่นเอง แต่วันนี้คงไม่ได้เอาหนังสือมาสรุปให้ฟังนะ มารู้จักประวัติเขาก่อนดีกว่า มาดูว่าประสบการณ์อะไรของเขาที่มันสอนเราได้บ้าง แล้วว่างๆเดี๋ยวผมจะมาสรุปหนังสือให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ใครกำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆนะครับ IC Market โบรกเกอร์สัญชาติออสเตรเลีย มาตรฐานระดับโลกเลย มีบัญชี ECN ให้ใช้ด้วย ใครยังไม่รู้จัก ECN เข้าไปดูใน playlist ชื่อโบรกเกอร์ได้เลยนะครับ ผมอธิบายประเภทบัญชีต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ทราบ รวมถึงหน้าที่การทำงานของ Liquid Provider หรือว่าตัวโบรกเกอร์เองเขาทำหน้าที่อะไร เงินเราฝากกับเขาประเภทบัญชีไหนเงินเราอยู่ที่ไหน คนเทรด Forex ต้องรู้เอาไว้นะครับ ไม่ได้สนใจ IC Market ก็ฟังได้นะครับ แต่ว่าถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ และถ้าใครสมัครจากลิงก์ของผมนะครับ ทักมาบอกผมหน่อย เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม Thank you VDO นะครับ เป็นคลิปที่ผมแชร์เทคนิคการเทรดให้เพื่อนๆ เป็นการขอบคุณเพื่อนๆที่สมัครผ่านลิงก์ของผมเนาะข้างในมี 3 ซีซั่นด้วยกัน 30 กว่าคลิปแล้วมีระบบเทรด Time Frame 15 Time Frame H1 เอามาให้เพื่อนๆดูแนวคิดกันออเดอร์ต่อออเดอร์เอาไปดูแล้วเอาไปต่อยอดระบบการเทรดเพื่อสร้างระบบของเพื่อนๆเองนะครับผมเจตนาจะแชร์ก็คือไม่ว่าจะระบบไหนถ้าเรา back test ดีทำมาดีมันก็เทรดได้ทั้งนั้น เพื่อนๆก็ทำได้เช่นกันนะครับอย่าลืมนะถ้าใครสมัครแล้วทักมาบอกผมหน่อยเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มนะครับ มื้อค่ำราคา 4 ล้านบาทคืออะไรนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเป็นเพื่อนๆกำลังนั่งทานมื้อค่ำกับครอบครัว ตรงวันหยุดไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ก็ได้ถ้าบ้านเรานะครับ แต่ของเขาเนี่ยทานวันคริสต์มาสกำลังกินพูดคุยกันยังมีความสุขเลย แต่ในกระเป๋ากางเกงของเพื่อนๆเนี่ยมือถือมันดันสั่นไม่หยุดเลย และทุกๆ ครั้งที่เราแอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู เราก็เจอว่าบัญชีการเทรดของเราเนี่ยเงินค่อยๆ ลดลงหายไปนาทีละแสน นาทีละแสน จนกินข้าวจบมื้อนั้นนะครับ เราเสียเงินไปกว่า 4 ล้านบาท จะบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องแต่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ของทอม ซึ่งออกมาแชร์ประสบการณ์การพ่ายแพ้ของเขาให้เราเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปแกะรอยความคิดของทอมกันดีกว่าว่าเขากลับตัวมาได้ยังไง เขาเจออะไรบ้าง ซึ่ง spoil ให้หน่อยก็ได้ ทอมบอกว่า technical อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับเทรดเดอร์เนาะแต่เป็นเรื่องจิตวิทยาต่างหาก และสิ่งนี้แหละที่จะทำให้เราเนี่ยแตกต่างกับคนอีก 95% ในตลาด เดี๋ยวเราเข้าไปฟังเรื่องของผู้ชายคนนี้กันนะครับ ผู้แพ้ที่เก่งที่สุด Best Loser Win นั่นเอง ประวัติส่วนตัวของทอมกันเลยนะครับ ตัวทอมเองเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มีครอบครัวที่เพียบพร้อมเนาะไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง พ่อของเขาเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นช่างซ่อมเครื่องดูดฝุ่นอยู่บ้าน ส่วนแม่ก็มีอาชีพเป็นพยาบาลนะครับ ซึ่งทอมก็เติบโตมากับบ้านที่เป็นช่างนั่นแหละ เขาก็ได้เรียนรู้จากพ่อของเขา แล้วก็เกือบจะทำอาชีพนี้ตามพ่อของเขาอยู่แล้วเนาะ แต่เขาบอกว่าจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของเขาเลยเนี่ยก็คือตอนที่เขาอายุ 20 นะครับ เขาไปอ่านหนังสือเรื่องหนึ่งชื่อ Liar's Poker นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่เป็นแนวสารคดีที่เล่าเรื่องจริงเกี่ยวกับโลกของ Wall Street ในช่วง 1980 นะเนาะ Liar Poker ก็ถ้าจะแปลเป็นไทยแล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆเนี่ยมันก็คือเกมการเล่นโป๊กเกอร์ของนักโกหกทั้งหลาย ซึ่งมันเป็นสำนวนนะเนาะที่เอาไว้คล้ายๆเหมือนว่าการเทรดในตลาดหุ้นเนี่ยมันต้องใช้การล่อหลอกต้องใช้จิตวิทยามากกว่าความตรงไปตรงมา ความตรงไปตรงมาเนี่ยมันหากินไม่ได้ในตลาดนี้ว่างั้นเถอะ ซึ่งในหนังสือเนี่ยมันก็เล่าถึงชีวิตใน Wall Street เนาะบรรยากาศในการทำงานเป็นยังไงการแข่งขันเป็นยังไงบ้าง วัฒนธรรมองค์กรที่เน้นเรื่องเงินโบนัสอำนาจทั้งหลายเนี่ยมันส่งผลให้คนในตลาดต้องแสดงพฤติกรรมยังไงออกมา ซึ่งมันจะสะท้อนถึงการหลอกลวง การที่ต้องโกหก บางทีก็ต้องกล้าบลัฟคู่ต่อสู้เหมือนเกมโป๊กเกอร์นั่นแหละให้โกหกว่าเรามีไพ่เหนือกว่าอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งพอทอมอ่านไปแล้วรู้สึกว่ามันน่าดึงดูดมากๆเลยตลาดหุ้นเนี่ยเนาะเลยรู้สึกว่าเขาต้องไปทำงานในนั้นให้ได้ ก็ตัดสินใจเก็บของหอบเงินที่มีเท่าที่มีเนี่ยเนาะจากเดนมาร์กไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งเริ่มต้นเข้าตลาดมาเลยทอมก็เหมือนโชคดีเนาะหอบเงินโคนไปเงินโคนนี่ของเดนมาร์กซึ่งช่วง 1992 เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตเงินปอนด์พอดี มันทำให้เวลาไปแลกเงินปอนด์ปุ๊บ มันเหมือนเขาได้เงินมาเพิ่มขึ้น 30% เลย ซึ่งเขาใช้เงินก้อนนี้ไปสมัครเรียนนะครับ แล้วก็เรียนจบปริญญาโททางด้านการเงิน เหมือนที่เขาสนใจนี่แหละ เพราะเขาโฟกัสแล้วว่าเขาต้องมาทำงานในตลาดหุ้นให้ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวเขาเองเนี่ยก็ได้เข้าไปทำงานที่บริษัท JP Morgan อันนี้ถือว่าเป็นบริษัทชื่อดังเลยเนาะ ซึ่ง JP Morgan นี่ก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการการลงทุนนะก็เป็นทั้งธนาคารนะครับ แล้วก็เป็น investment banking นะครับ เป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินทั้งหลาย แล้วก็มีบริการการเทรดด้วยนะครับ ทอมก็มีโอกาสเข้าไปทำงานที่นั่นมา 3 ปีด้วยกัน ที่เขาเข้าไปทำงานก็ไม่ได้เป็นเทรดเดอร์นะ แต่ว่าอยู่ในห้องค้านั่นแหละ หน้าที่ของเขาก็คือคอยบริหารจัดการการลงทุนทั้งหลาย หรือการป้องกันความเสี่ยง ซึ่งถึงแม้ตอนนั้นเขาจะไม่ได้เป็นเทรดเดอร์เองเนี่ย แต่การทำงานที่นั่นมันทำให้เขาได้เห็นการเทรดผ่านไปผ่านมาจำนวนมหาศาลมากเลย แล้วเขาได้สร้างความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมของเทรดเดอร์หรือว่าข้อผิดพลาดของเทรดเดอร์ที่เกิดขึ้นที่เขาสังเกตเห็นนะเนาะตรงนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของเขาเลยนะครับ แต่ว่าเขาทำงานอยู่ที่นั่นได้สัก 3 ปี เขาก็ออกมาเป็นเทรดเดอร์เอง ซึ่งเขาก็คิดว่ารวบรวมประสบการณ์ได้ประมาณนึงละ มาเทรดเองที่บ้านบ้างดีกว่า แต่ว่า พอเทรดเองอยู่บ้านภายในแค่ปีครึ่งเท่านั้นเอง เขาเจ๊งเงินแทบจะหมดเลย ซึ่งบอกว่ายุคนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ที่มีกราฟ ให้เราศึกษาแท่งเทียนทีละกราฟทีละแท่งแบบนั้นนะเนาะ ตอนนั้นเนี่ยเขาใช้การเทรดด้วย Teletext พวกเราเองก็คงไม่คุ้นกันแล้วนะครับ Teletext เมื่อก่อนเป็นยังไง ซึ่ง Teletext เนี่ยผมก็เกิดไม่ทันเหมือนกันนะครับ แต่เขาบอกว่ามันจะ display บนหน้าจอทีวีเนี่ยแหละ แล้วก็ราคามันก็จะอัปเดตทุกๆ 3 นาทีนะครับ แล้วก็ทอมก็เอาปากกาเนี่ยมาจดนะครับ แล้วก็เอามาพอตเป็นกราฟด้วยมือ ซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าพังพัง <laughs> นะครับ เขาดูท่าไม่รอดแล้วไปทำงานดีกว่านะครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปทำงานนะครับกับบริษัทที่เป็นโบรกเกอร์นะชื่อ City Index ทำอยู่ที่นั่นประมาณ 10 ปีเลยนะครับ และสิ่งที่เขาได้สังเกตเห็นจากการทำงานที่เนี่ยเขาได้เห็นความลับอย่างหนึ่ง ระหว่างที่เขาเห็นการเทรดที่วันหนึ่งมันมีการเทรดออเดอร์มากกว่า 100 ล้านครั้งเนี่ยเขาพบว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยแพ้ แล้วก็แพ้เพราะสัญชาตญาณในความเป็นมนุษย์ ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของอารมณ์แบบนั้นก็ได้ ทอมเล่าถึงสิ่งที่เขาพบแล้วก็ให้ชื่อมันว่ากับดักซูเปอร์มาร์เก็ต ทอมบอกว่าปัญหาของเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่เก่งกราฟ ไม่ได้เก่งเทคนิค ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย แต่มันอยู่ที่สมองของคนเหล่านั้นเนี่ยถูกออกแบบออกมาเพื่อความอยู่รอดนะครับ การเอาชีวิตรอดไม่ใช่เพื่อการเทรด ซึ่งเขาเปรียบเทียบแล้วก็อธิบายสิ่งนี้ว่า Supermarket Mentality นะครับเขาให้นึกถึงเวลาที่ตอนเราไปห้างเนี่ยเราเห็นอาหารเนาะอย่างไก่ก็ได้ลดราคาสัก 50% นะครับเราก็จะรีบวิ่งเข้าไปซื้อทันทีเลยใช่ไหมแต่ในตลาดหุ้นนะครับเมื่อราคาหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันตกลง 50% คนส่วนใหญ่กลับคิดว่าเฮ้ยมันถูกแล้วต้องซื้อเพิ่ม เช่นเดียวกับไก่เลย ตอนนั้นนะครับถ้าเราดูกราฟจริงๆมันก็คือการกลับตัวเป็นขาลงชัดๆเลยแหละ และในทางกลับกันนะครับพอหุ้นมันขึ้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็กลับรีบขายทำกำไรละเพราะว่าเรากลัวว่ากำไรมันจะหายไปใช่ไหมซึ่งทอมสรุปเอาไว้น่าสนใจมากๆเลยว่าคนเราเนี่ยมักจะหวังในเวลาที่ควรกลัวนะครับและกลับกันนะครับดันไปกลัวในเวลาที่ควรจะหวังเราไปหวังในเวลาที่ควรกลัวคืออะไรนะครับอย่างสมมติเราถือหุ้นตัวหนึ่งอยู่มันขาดทุนลงไปแล้วแต่เรากลับรู้สึกเรามีความหวังว่ามันจะกลับมาแล้วเราก็ถือมันต่อไปเรื่อยๆจนพอร์ตแตกอันเนี้ยหุ้นขาลงชัดๆเลยเราควรจะกลัวแต่เรากลับไปมีความหวังแล้วช่วงที่ถือหุ้นตัวที่มีกำไรอันเนี้ยเราควรจะหวังแต่ว่าเราดันไปกลัวกลัวอะไรครับกลัวกำไรจะหายก็เลยรีบปิดออเดอร์ทิ้งทั้งที่ Trend มันก็กำลังดูดีกำลังจะไปต่อทอมก็เลยสอนเทคนิคเขาเรียกว่า adding to winner หรือจะแปลว่าการให้เราซื้อเพิ่มหรือว่าเพิ่มไม้เมื่อมีกำไรสิ่งนี้มันดูเหมือนขัดสัญชาตญาณเราใช่ไหมเวลาราคาลงไปสิเราต้องถัวใช่ไหมแต่อันนี้บอกมีกำไรให้ซื้อเพิ่มเหรอนะครับเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะเป็นคน 1% ของตลาดที่ชนะตลาดได้ เราต้องทำสิ่งที่ขัดกับสัญชาตญาณเราที่สุด ก็คือความกล้าในการใส่เงินเพิ่มให้กับออเดอร์ที่กำลังชนะอยู่ แล้วก็เวลาเจอไม้ที่ขาดทุนเนี่ยพอถึงจุดขาดทุนต้องตัดขาดทุนให้ไวที่สุด ซึ่งตรงนี้แหละเป็นชื่อหนังสือของเขาเลยก็คือ Best Loser Wins ความหมายของมันก็คือใครที่แพ้เป็นตัดขาดทุนไวตัดขาดทุนเร็วตามจุดที่มันควรจะตัดขาดทุนคนนั้นก็จะชนะในระยะยาวนั่นเอง แล้วมาดูทางด้านเทคนิคการเทรดของทอมกันบ้างดีกว่า เทคนิคการเทรดของทอมเนี่ยเขาใช้สิ่งที่เราเรียกว่า scenario analysis นะครับหรือการวิเคราะห์สถานการณ์ เขาไม่ใช่สายกราฟเนาะแต่จะบอกว่าเขาเป็นสาย stat สาย quant เลยก็ว่าได้นะ <laughs> ถ้าสมัยก่อนมีเรียกว่า quant เขาคงเป็น quant ประมาณหนึ่งนะครับเขาจะใช้ stat ย้อนหลัง 30 ปีนะครับอย่างเช่นถ้าวันศุกร์เนี่ยตัวดัชนีดาวโจนส์นะปิดต่ำกว่า high ของวันพฤหัส เพื่อนๆนึกภาพออกไหมเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะเขาบอกว่าถ้าวันศุกร์ใช่ไหมนะครับผมวาดด้านบนนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นแท่งเทียนวันพฤหัสแล้วถ้าวันศุกร์เนี่ย ปิดต่ำกว่า high ของวันพฤหัสสมมุติปิดด้วยแท่งแดงต่ำกว่า high นะครับสมมุติอันนี้ราคาปิดอยู่ด้านล่างนะครับ high ของพฤหัสอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ศุกร์อยู่ตรงนี้ ถ้า ราคามันปิดต่ำกว่า high ของพฤหัสวันจันทร์นะครับมันจะมีโอกาสสูงถึง 90% เลยที่ราคาเนี่ยจะร่วงไปหา low ของวันศุกร์ อ๋อแต่ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวผมต้องวาดหางมันสักหน่อยนะครับ สมมุติหางวันศุกร์อยู่อย่างนี้แต่ราคาปิดอยู่กลางๆแท่งแต่ว่าต่ำกว่า high ของวันพฤหัสใช่ไหม high นี่คือ high ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปิดของวันศุกร์ถ้าลักษณะแบบนี้วันจันทร์เนี่ยมันมีโอกาสมากๆเลยที่ราคามันจะลงไปที่ low ของวันศุกร์นี่ จะมาที่ low ตรงนี้เลยนะครับ เขาบอกว่า 95% เป็นแบบนี้ อันนี้แหละที่เขาบอกว่าเป็น scenario analysis scenario ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็น story นะถ้าเกิดเรื่องนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อมา นอกจากนี้เขายังมีเทคนิคที่เขาคิดค้นขึ้นเองอย่าง fishing technique อันนี้ก็เป็นคล้ายๆ scenario เหมือนกันผมวาดให้ดูนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวผมวาดขึ้นมาแท่งก่อนหน้า1แท่งเขาบอกว่า fishing technique ของเขาจะเรียกว่ามันเป็นเทคนิคการตกปลานั่นเองนะครับก็คือเขาจะรอให้ราคาเนี่ยหลุด low เดิมนะครับสมมุติ low เดิมอยู่ตรงนี้นะฮะนี่คือ low ราคาเนี่ยหลุด low ลงไปตรงนี้เมื่อไหร่เขาจะเริ่มสนใจแล้วเขาบอกว่าตอนที่มันหลุด low ไปเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆเกี่ยวเบ็ดนั่นแหละนะครับลงไปกิน stop loss กันก่อนนี่เองของคนอื่นแล้วก็เมื่อไหร่ที่ลงหลุด low แล้วก็ขึ้นมายืนนะครับยืนเหนือ low เดิมของแท่งก่อนหน้าได้ ตรงนั้นเนี่ยเขาค่อยเข้าเทรดนะครับ เมื่อมันยืนเหนือ low เดิมได้นะ ถ้าไม่ยืนเหนือ low เดิมนะครับเขาก็จะไม่เข้าเทรดเพราะมันก็มีแนวโน้มจะลงต่อ แต่ว่าถ้ามันยืนเหนือ low เดิมที่ผ่านมาของแท่งที่แล้วเนี่ยมันคือเทคนิคถ้าของคนอื่นเขาเรียกว่า fake out นั่นแหละ การเบรกหลอกแล้วก็กลับขึ้นไป แล้วก็สวนวิ่งขึ้นไปนั่นเอง หลอกลงมากิน stop loss ก่อน ซึ่งเทคนิคเหล่านี้เขาบอกว่าเขาฝึกฝนกับชาร์ตมาเนี่ยเป็นร้อยร้อยชาร์ตแล้วนะ chart pattern ที่มันเกิดขึ้นลักษณะเนี่ยเขาฝึกฝนมาอย่างหนักกับชาร์ตพวกนี้เนาะจากการศึกษากราฟมากว่า 30 ปีเนี่ย แต่เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็น Scenario Analysis หรือว่าการ Fishing ทั้งหลายนะครับ จะไร้ประโยชน์มาก ๆ เลย ถ้าเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่า mindfulness จะบอกว่าเป็นความนิ่งสงบทางจิตใจนะครับ เขายกตัวอย่างนักปีนผาขึ้นมาท่านหนึ่งนะครับ ชื่อคุณอเล็กซ์ ซึ่งคุณอเล็กซ์เนี่ยจะไปปีนหน้าผายากๆทั้งหลายนะครับ แล้วก็วิธีการปีนของอเล็กซ์เนี่ยก็คือปีนโดยไม่ใช้เชือกช่วยชีวิตไว้ด้วย ซึ่งอเล็กซ์เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ไม่กลัวนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยสามารถฝึกซ้อมจนความกลัวเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกติของเขาไปแล้ว จะพูดตามภาษาบ้านเราก็คือความนิ่งนั่นเอง ซึ่งตัวทอมเองก็ใช้เทคนิคเดียวกัน เขาบอกว่าเขาก็ไปฝึกดูรูปหน้าผาสูงๆก่อนเทรดเหมือนกันนะครับ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไปเกี่ยวอะไรกับปีนหน้าผา หรือว่าตัวเขาเองปีนหน้าผาด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เนาะ แต่เขาก็จะฝึกวิธีอย่างเงี้ยเพื่อให้จิตใจของเขานิ่งสงบ เพราะว่าเวลาเทรดทีเนี่ยเงินล้านวิ่งผ่านหน้าจอผ่านไปผ่านมา ถ้าจิตใจเราไม่นิ่งไม่สงบพอเนี่ยเราพร้อมที่จะทำนอกระบบได้ตลอดเวลาเลย ทอมเน้นย้ำถึงเรื่องของการมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์นะครับ ก็เขาบอกว่าเราต้องเป็นเจ้านายให้เหนืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นให้ได้ ซึ่งวิธีการเนี่ยเขาให้ชื่อหลักการนี้ว่า ABC แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปใช้กัน A ย่อมาจากตัว acknowledge นะครับ อันดับแรกอารมณ์มันเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ว่าเราจะฝึกมาดีแค่ไหน แต่ว่าให้ acknowledge มันก็คือยอมรับมันว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นแล้ว อารมณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว เช่น ตอนนี้เรากำลังกลัวอยู่นะ ตอนนี้เรากำลัง FOMO อยู่นะ แค่ให้เรารู้นะครับว่ามันมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมาในใจเรา ต่อไปไปที่ B B คือ breathe ก็คือหายใจลึกๆ เพื่อดึงสติจากสัญชาตญาณของมนุษย์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น พอมีอารมณ์นะ มนุษย์ก็จะเลือก fight or flight นะครับ สู้หรือหนีนั่นเอง เพราะฉะนั้นก่อนที่สัญชาตญาณตรงนี้มันจะทำงาน เขาอยากให้เราดึงสติด้วยการหายใจเข้าลึกๆ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยตัดสินใจก็คือตัว C ก็คือ choose โดยให้เราเนี่ยเลือกปฏิบัติหรือเลือกกระทำสิ่งที่มีประสิทธิภาพตามแผนที่สุดที่เราวางเอาไว้ ไม่ใช่ไปเลือกตัดสินใจทำตามอารมณ์ทันที ทวนอีกรอบนะครับ A acknowledge ยอมรับมันว่ามันเกิดขึ้นแล้ว รับรู้มัน 2. B breathe breathe แปลว่าหายใจ หายใจลึกๆ ให้เราหยุดคิดนั่นเองนะครับ ไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นไปตามสัญชาตญาณทันที แล้วก็ C choose ก็คือเลือก เลือกว่าเราจะทำอะไร หรือว่าเลือกจะไม่ทำอะไร อันนี้แหละจะเป็นตัวทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันนิ่งมากขึ้นในการตัดสินใจ อันนี้เป็นเทคนิคที่ง่ายๆนะครับ เราลองทำดูกัน ทีนี้ทอมยังพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาแถมให้ตัวนะครับ ก็คือเรื่องของ awareness หรือเรื่องของการตระหนักรู้นั่นเอง เขาเปรียบเทียบเหมือนกับเรากำลังกินสเต็กอยู่ แล้วเราก็กำลังบีบมายองเนสใส่นะครับ เขาบอกว่าถ้าเราบีบใส่โดยที่ไม่รู้เลยว่ามายองเนสเนี่ยมันแคลอรี่ 300 แคลนะ <laughs> เราก็อาจจะอ้วนโดยไม่รู้ตัวได้ ซึ่งการเทรดก็เช่นกัน เขาบอกว่าสำคัญเนี่ยมันก็คือการจดบันทึกว่าสิ่งที่เราเทรดเนี่ยมันมีความผิดพลาดอะไร ที่ทำให้เราเสียเงิน ความผิดพลาดอะไรที่ทำให้เราล้างพอร์ตหมดตัว เขาบอกว่าถ้าเราไม่มี awareness ในเรื่องนี้เลย เราก็จะไม่สามารถพัฒนามันได้เลย เหมือนไปกินมายองเนสแล้วก็อ้วนโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง และสุดท้ายนะครับ ทอมเล่าประสบการณ์ของเขาที่เขาได้รับฟังมาอีกทีจากไทเกอร์วูดหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมไทเกอร์เนี่ยถึงเก่งกว่าคนอื่นมากๆ คำตอบของไทเกอร์ก็คือเขาทำตัวเองเนี่ยเหมือนปลาทอง ปลาทองจะมีความจำที่สั้นมากๆเลย ซึ่งไทเกอร์เองก็ทำอย่างนั้นเช่นกัน สมมุติถ้าเขาตีพลาดในหลุมที่ 15 ที่ผ่านมาเนี่ย พอเขาเดินไปหลุมที่ 16 เขาก็จะลืมไอ้หลุมที่ 15 ที่เขาตีพลาดเนี่ยไปทันทีเลย แล้วสิ่งที่เขาทำก็คือเขาโฟกัสแค่ปัจจุบัน ทอมก็ให้ชื่อตรงนี้ว่าเป็นหัวใจปลาทองนะครับ ซึ่งการจะเป็นเทรดเดอร์ที่ดีเนี่ยก็ต้องเป็นแบบนั้นเหมือนกัน อย่าให้ความพ่ายแพ้จากไม้ที่แล้ว จากเมื่อวาน จากเดือนที่แล้ว มาทำลายการตัดสินใจในวันนี้ เขาบอกว่าถ้าเราควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้เนี่ย เราก็ควบคุมอนาคตตัวเองไม่ได้ด้วยเช่นกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสรุปให้จากการทำความรู้จักกับทอมมานะครับ เพื่อนๆได้อะไรไปบ้าง มีความเห็นยังไงทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เช่นเคยครับ ใครชอบแนวทางของช่อง กดไลค์เป็นกำลังใจให้คนละทีนะครับ หรือใครจะสนับสนุนช่องผ่านการเป็น Membership ก็ทำได้แล้วนะครับ ใต้คลิปจะ Super Thanks ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจ IC Market นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ สมัครแล้วทักมาบอกผมหน่อย เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม Thank you VDO นะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ